อ้าว
รั่วทำไมวันนี้มันแปลกๆล่ะ
แหมก็ลูกค้าเข้า
อ้าว
ขาอันเนี้ย
นั่งเถอะค่ะเดี๋ยวหัวขาด
เอา
นั่งเถอะค่ะ
ก็คือลูกค้ากางเกงยี
อ๋อ
นไม่มีอะไรมากวันนี้พอดีมี item ใหม่ก็คือกางเกงยีนพี่หมี Bearbeary
ว้าว
ต้องบอกเลยนะครับพี่อาซีว่ากางเกงยีนพี่หมีเนี่ยนะคะไม่ว่าคุณจะเอวใหญ่เอวเล็กสะโพกเล็กสะโพกใหญ่ก็มีให้เลือกทุกไซส์มีตั้งแต่ขนาดไซส์ S จนไปถึง 3XL แม่แล้วคือแบบ นี่แบรนด์ Bearbeary นะเขาคัดสรรเส้นใยคุณภาพใส่ปุ๊บใช่ไหมเธอมีความยืดหยุ่นได้ดีเห็นไหมเธอเห็นไหมไม่ว่าฉันจะนั่งจะเต้นจะอะไรฉันก็ทำได้กางเกงยีนไม่ขาดรวมถึงระบายอากาศได้ดีมาก
อ่า อ่า
ชอบตรงนี้แหละเพราะว่าเรานั่งอัด react เยอะใช่ไหม
อ่า
ใส่แบบสบายที่สุดไหมเธอไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่า อ่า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 
มันเลิศตรงนี้ Bearbeary
ทุกๆอันเนี่ยเป็นยีนแท้มากๆแล้วก็มีสีสันเนื้อผ้ามีลายกิมมิคต่างๆที่เหมาะกับผู้หญิงมากๆว้าว
เลิศมากฉันชอบมาก ฉันก็ยังสามารถใส่ได้โดยที่ไม่ติดขัดเพราะกางเกงยีนพี่หมียืดหยุ่นสูงระบายอากาศได้ดีเห็นไหมสวยได้ทุกสไตล์
ว้าว
สวยได้กับทุกวัยฟิตกับทุกไซส์
อ่า
เลิศมากฉันชอบมาก
เดี๋ยวเราไปดูนะครับผม TVC โฆษณาของยีนพี่หมี Bearbeary กันเลยดีกว่าครับผ
เย
ม
้
อุ้ยอุ้ย โอ้ย
น้องกัน
ฮะ
น้องกันไปทำอะไรตรงนั้นคะเนี่ย
อ๋อกัน
เดี๋ยวค่อยถามทำไมช่วยผมก่อน
ว้า เธอช่วยจับมือกันเลยนะ
มือกัน
ช่วยผมก่อนได้ไหม
น้องกัน จับมือพี่น้องกันจับมือพี่ค่ะนี่ไงจับมือพี่สิ
อ๋อ
ลองดู น้องกันกันรอก่อนนะ เดี๋ยว
ทำไงอ่ะ
โอ้ย
มาแล้วไม่ต้องห่วงมันยาวถึง
โอ้โหเครื่องบิน
ลองดู
อย่านะ
น้องกัน รอพี่แป๊บนึงรอนะอย่าเพิ่งลงนะ
สูงขนาดไหนเดี๋ยวพ่อ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อุ้ยอุ้ย
กันจับ
จะดีเหรอพี่
กันฟังพี่นะ
ดี
นี่เป็นเนื้อผ้าที400เส้นใยพิเศษเหนียวทนทาน
อ่า
จับเถอะกันแล้ว
ว้าย
โอ้โหมันยืดดีมาก
แข็งแรงเวอร์
จริง นี่ ยืดเห็นไหม
โอ้
อุ้ย
โอ้ยผู้ชายที่ฉันแอบชอบมาตลอดชีวิต
อุ้ยแข็งแรงมากแข็งแรงมาก
อ้า
กันล่ะ
พี่เจ อยู่ไหน
อย่าปล่อย
<laughs> โอ้ย หล่อทะลุลังนกเลย
ว่าแล้วหลอกเล่นใช่ไหม
<laughs>
โอ้ย
อุ้ย
ดีใจจังเลยอะน้องกัน
ฮะ
ขอบคุณนะครับที่ช่วยชีวิตผมไว้
บ้าจริง
กางเกงยีนที่ยืดหมดแล้ว เดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่นะครับ
อืม
อุ๊ยน้องกันไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะว่ายีนตัวนี้เนี่ยนะคะมีคุณสมบัติในการคืนตัวของเส้นได้
อ่ะ
ไม่คืนรูปและคงสภาพเดิม
ใครดีเวอร์ ว้าว
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะคุณสมบัติของเขาเนี่ยไม่ได้หมดเพียงแค่นั้นค่ะหากได้สัมผัสใกล้ๆเนี่ยนะคะตรงนี้จะรู้ได้ทันทีเลยนะคะว่าเส้นด้ายของเขาเนื้อผ้าของเขามีความนุ่มและเย็นเวลาสวมใส่ใส่สบายค่ะเหมือนกับว่าเราไม่ได้ใส่เลย
ว้าว
ครับ พี่ไม่ได้ใส่ครับ
ใช่เหมือนไม่
ฮะ
อยากเย็นบ้างล่ะ ใส่สิ ใส่ไม่ใส่เย็นเหมือนกัน
Bearbeary
ว้าว
ยีนนุ่มเย็นใส่สบาย ไม่บีบก้นช่วยยกสะโพกโอบกระชับเอว ใส่แล้ว
แม่สวยเวอร์
สวย
คือถ้าฉันใส่แล้วฉันจะได้กันปะ อุ้ยเขินไว้ น้ำลาย เว้
แฉะหมดเลย
โอ้โห
เอานะ อย่างน้อยยีนที่ใส่อยู่ในฝันเนี่ย
ก็มีจริง
ก็มีอยู่จริง
เออ
Bearbeary
ว้าว
ยีนในฝัน
เออ
ผู้สวมใส่เท่านั้นถึงจะรู้
เออเป็นไงรู้ยัง
รู้แล้วแม่
Bearbeary
เออ
พี่ไปกินข้าวกับผมไหมครับ
วู้ไปจ้าไปจ้า
เอาแล้ว
ฉันพร้อมกว่าเพราะฉันใส่ Bearbeary
เออรู้แล้วว่าทำไมผู้หญิงถึงใฝ่ฝันว่าอยากจะใส่ เพราะว่ายีนมันดีหนึ่งแต่พอใส่แล้วคือเป็นที่หมายปองของผู้ชาย
โอ้โห จริง ลุงงี้เวลาถ้าฉันเดินป่าแล้วฉันจะพกกางเกงยีนไปด้วยนะ
ทำไม
เผื่อผู้ชายล่วงไปแล้วก็ไปให้เขาดึง
แต่เธอต้องถอดกางเกงแบบอะไรนี้นะ
ฉันก็เตรียมไปสองตัวสิมันสบายมันระบายอากาศดีมันยืดหยุ่นดีฉันจะถอดทำไมล่ะพี่อาซี
ฉันชอบตอนนี้มากเลยนะตอนที่นางเอกอะนางยื่นกางเกงยีนไปให้พี่กันหยิบอะ <laughs> แล้วจังหวะที่แบบว่าเอ้ยจังหวะที่แบบนางถอดกางเกงแล้วแบบไม่ได้ใส่โอ๊ยแบบมันเย็นสบายมากอะไรก็โป๊ะโป๊ะเวอร์เอออะไรอย่างงี้เออแล้วมันดีจริงปะได้ลอง
จริงลองแล้ววันนี้ลองแล้วไม่ก็แบบไปวิ่งกับน้องมารุอะไรเงี้ยตึ๊ดตึ๊ดตะล้มหกล้มคุกคานฉันก็ยังอยู่ได้เพราะกางเกงยีนมันไม่ได้ทำให้ฉันแบบระคายเคืองอะไรเลย
โ
โอ้ยสวยนะคิมเอาจริงๆสวยมากเลยนะคิมใส่แล้วแบบดูหุ่นดีมาก
จริง นี่ต้องบอกเลยนะฉันเอามาใส่วันนี้เป็นรุ่นเหมือนกับใน TVC เลยนะแอบจิกมาใส่หน่อยวันนี้
อ๋อ
เป็นรุ่นเดียวกับนางเอกโฆษณาเลย
อ๋อก็คือรุ่นเดียวกันเลย
ใช่ชื่อรุ่นว่า BT 2058
อ่า
ยีนพี่หมี bearbeary นะเขาแก้ไขปัญหาสำหรับสรีระผู้หญิง
อืม
สำหรับผู้หญิงไทยได้โดยเฉพาะเลยเพราะไม่ว่าเธอจะสะโพกเล็กสะโพกใหญ่เอวเล็กเอวใหญ่สูงไม่สูงมีก้นสะโพกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเธอก็สามารถเอายีนพี่หมี
<laughs>
bearbeary ไปใส่แล้วเธอจะได้รู้ว่ามันเลิศขนาดไหนยีนแท้ โอ้โหจะไม่ผิดหวังแน่นอน
ก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อยีนพี่หมี bearbeary นะครับผมก็สามารถติดตามได้นะครับผมตรงช่องทางโซเชียลมีเดียที่เราทิ้งเอาไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
สนับสนุนลูกค้า Mentkorn กันเยอะนะครับทุกคนเราจะได้แบบเติบโตไปด้วยกันนะครับผม
ฉันอยากให้ทุกคนพูดพร้อมกันกับฉันว่ายีนพี่หมี bearbeary ผู้สวมใส่เท่านั้นที่รู้พร้อมยัง
พร้อมสิ
5 6 7 8ยีนพี่หมี bearbeary ผู้สวมใส่เท่านั้นที่รู้
ผู้สวมใส่เท่านั้นที่รู้ ไปแล้วครับผมวันนี้อย่าลืมฝากทุกคนนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ฟังและกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ
Bearbeary
ลืมไปอุดหนุนกันนะครับผม bearbeary นะครับ
ค่ะ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ